สวัสดีครับ นี่เราเพิ่งได้ ต้นไม้มา จาก Shopee นะทุกคนสั่งมาจาก Shopee ช่วงนี้คือมีแรงบันดาลใจแบบว่าอยากจะเปิด เอ้ยอยากจะปลูกพืชผักสวนครัว กินเองที่บ้าน คือคือข้างบ้านแค่เนี้ย พื้นที่ไม่เท่าไหร่นะ เออ ก็ ปลูกเท่าที่ทำได้กะว่าจะแบบ เราคิดว่ามันน่าจะทำได้แหละ แต่ว่าเราไม่ได้ทำเองแหละ เราปลูกแต่อะไรไม่รู้ที่กินไม่ได้เนาะทุกคน ตอนนี้คือตั้งใจจะปลูกพืชผักที่กินได้หน่อย นี่ ให้ดู อันนี้ อันนี้อะไรนะ ผักขยงเหรอ เออ เรารู้สึกว่า ได้กินแล้วก็รู้สึกว่าเออมันอร่อยดีเหมือนกัน กินก่อน ปลูกผักที่เราชอบกินนั่นแหละ นี่ยี่หร่า ยี่หร่า ยี่หร่า แล้วก็อะไร กระเจี๊ยบเขียว อืม เดี๋ยว ก็จะทำการลงกระถาง ให้เรียบร้อย คิดว่าใจร้อนเนี่ย รอเมล็ดไม่ไหว ก็เลยซื้อแบบนี้ มาปลูกเอาง่ายกว่า มันก็ไม่แพงด้วยแหละ ต้นละยี่สิบสามสิบบาท เออ แล้วก็ส่งถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องไปหิ้ว ไม่ต้องไปหอบมา ต้นไม้เขาก็โอเคอยู่ แบบว่า ที่ส่งมาให้ ต้นไม้ที่ส่งมาให้ก็คือ คือโอเค คือไม่ช้ำ เนี่ย อย่างเนี้ย อันนี้ต้นกะเพราเนาะ กะเพรานี้ส่งมาให้สวยเหมือนกันนะ นี่กะเพรากะเพราขาว นี่กะเพราแดง เห็นปะ สวยนะเนี่ย คือเดี๋ยวเรา เรายังไม่ได้กินกะเพราช่วงนี้ไง แต่ว่าปลูกไว้เดี๋ยว ถ้าอยากกินเมื่อไหร่ก็มาเด็ด เออ เราก็มันก็สดดีนะ จริงๆพื้นที่มันก็พอจะปลูกได้ทุกคน แล้วว่า เออ เราก็จะไปซื้อได้สดด้วยของสด แล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงเนาะ ปลูกกินเองอย่างนี้น่าจะดีกว่าในระยะยาว ส่วนดินน่ะ เราเห็นในคลิปหลายๆคนที่แบบเขาปรุงดินอะเนาะ แต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ไง เราก็ใช้แบบนี้เอาเลยกันเนาะ ง่ายๆ คือเป็นดินที่แบบผสมแล้ว คือ อันนี้คือง่ายมาก ผสมไว้แล้วเรียบร้อย ปลูกง่าย มันมีธาตุอาหารอยู่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเออดินเขาเราใช้มาหลายทีแล้วรู้สึกว่าดินเขาโอเคอ่ะ มันปลูกต้นไม้งามดี กระถางนี้ว่าจะปลูกอะไรดี คิดว่าจะปลูกต้น ยี่หร่าแล้วกัน คิดว่าต้นยี่หร่าน่าจะปลูกตรงนี้ กะเพราอยู่ใกล้ยี่หร่านี่แหละ ดูเป็นแบบตระกูลเดียวกันดี ส่วนระบบน้ำเราก็ติดสปริงเกอร์หมดเลยนะทุกคนเนี่ย เป็นสปริงเกอร์แบบฉีด เพราะว่าเราไม่ทำงานประจำด้วยไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีเวลามาดูแบบดูแลเยอะเนาะ แค่แบบ ได้มีเวลาวันช่วงวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคละ เสาร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูแลเขาหน่อย สำหรับมนุษย์เงินเดือนเนาะทุกคนก็ได้ประมาณนี้แหละ จริงๆก็อยากไปอยู่ต่างจังหวัดไปทำอะไรแบบเขาเหมือนกันนะ แบบว่ามีที่ดินแล้วก็ไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะ แต่ว่าเออเราเราก็ยังแบบ ทุนเรายังไม่พอ เราก็ทำอย่างนี้ไปก่อน ข้างบ้านตัวเอง ง่ายๆ สบายๆ จริงๆมันทำได้แหละ เราเห็น เห็นเพื่อนๆ พี่ๆใน YouTube อะทำกันหลายคนแล้วนะ แบบว่ามีพื้นที่น้อยแต่ว่าสามารถทำแบบนี้ได้ เราว่าก็โอเคแหละ เหมาะสำหรับ คนกรุงเทพ <laughs> นี่เขาซื้อมาเขาก็จะเป็นแบบ เลี้ยงด้วยแกลบทุกคน เออ ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงด้วยแกลบง่ายๆแบบนี้ อืม เราก็ใส่มันทั้งแกลบอย่างนี้แหละ เอาออกหน่อยนึงก็ได้ ให้รากมันทิ่มเอง รากมันงอกเอง เองบ้าง อันนี้ต้นยี่หร่า เราชอบกินนะใบยี่หร่าแบบว่า อร่อย แกงพวกแกงแบบใส่กะทิอะ อร่อย ใส่ใบยี่หร่าอร่อยมาก นี่ ว่า คือส่วนของเรานี่คือแบบ มีแต่ไม้ประดับ ไม้กินได้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็ หัดมาปลูกพวก ต้นที่มันกินได้บ้าง อืม เพราะว่ายุคนี้ก็ ก็ดีนะ แบบว่าจะได้กินผักปลอดสารพิษ แต่ไม่รู้จะดูแลยากหรือเปล่า ก็เพิ่งเริ่มปลูกเนาะ อืม ปลูกอะไรที่มันแบบ ที่เราต้องกินจริงๆ ที่เราอยากกินจริงๆก่อน จิงจูฉ่ายเหรอ จิงจูฉ่ายปลูกตรงนี้เหรอ ดีไหม ดีแหละ แกวะแกวะ มันเป็นต้นนี่นี่ พยับหมอก แต่พยับหมอกเราเยอะแล้วอะ เอาออกก่อน มันพยับหมอกเราไม่ค่อยงามอะไรอย่างงองอนะ แต่ว่าบางที่บางอันก็งามบางอันก็ไม่ค่อยงาม ทดลองไปเรื่อยทุกคนเราไม่ได้เก่ง ในการปลูกอยู่แล้ว แต่ก็ แต่หลังๆเราว่าเราเก่งขึ้นเยอะมันพื้นฐานมันมาจากอะไรรู้ป่ะทุกคนมันมาจากดินต้องดีก่อน เออ จริงถ้าไปซื้อดินแบบเจ็ดถุงร้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นไม่ได้เลยนะคือแบบ ไม่ได้มันไม่มีสารอาหารมัน ไม่รู้มันมันไม่ได้มีสารอาหารเหมาะกับพืชที่แบบ ต้องการการดูแลเยอะอะเอออย่างพืชแบบ พืชพืชที่เป็นไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ย มันต้องการสารอาหารที่มากกว่านั้นน่ะทุกคนเออเราลองแล้ว เนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนดินมาคือแบบ ใช้ตั้งแต่ใช้ดินอย่างเงี้ยก็คือแบบดี คือมันเป็นพื้นฐานที่ดีจริงๆอย่างที่เขาบอกก็คือแบบต้องดินดีก่อนปลูกอะไรก็งาม อืม นี่จริงจริงจูชาย ปึ๊บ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  ง่ายๆแบบนี้เลย พยายามไม่ต้องทำอะไรแบบ ให้มันยากอ่ะ ให้มัน พยายามต้องคิดคิด คิดอะไรคิดทุกอย่างก่อนให้มันดูง่ายก่อน คือ ลองลองปลูกจากอะไรที่เราคิดว่าเราจะเลี้ยงรอดก่อน <laughs> จะให้เรามาปลูกองุ่นเลยอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ อืม แต่บางคนเขาก็ปลูกองุ่นนะเราก็ปลูกได้นะทุกคนเออมัน ก็อย่างว่าแหละต้องดูแลเนาะต้นไม้ทุกอย่าง จิงจูฉ่ายเรียบร้อย แต่แต่พยายามแบบดูแลระบบน้ำอะไรให้มันเป็นอัตโนมัติมันจะง่าย ง่ายในการ ปลูกในการเลี้ยงดู ในการดูแล อันนี้เป็น ผักขยงเนาะผักขยงนี่เขาบอกว่ามันชอบน้ำมากเลยเดี๋ยวเราจะปลูก แบบ แบบนึง อันนี้ก็เจี๊ยบเขียว เจี๊ยบเขียวนี่ยังไงดี เราว่าเราเอาลงดินดีกว่าไหม ผักขยงเราจะลองปลูกในนี้นะเพราะว่าเขาบอกว่า ผักขยงอ่ะ มันไม่ต้องมันชอบน้ำใช่ไหมก็เลยแบบจะปลูกให้น้ำมันขังๆอ่ะ ไม่ให้กระถางมันมีรูแบบนี้นะ เออ บอกมันชอบน้ำก็ คิดว่าปลูกแบบลองปลูกแบบนี้ดู อันนี้คือ ช่วงนี้คือ ดู YouTube แล้วก็มีแรงบันดาลใจ อยากจะทำแบบ ปลูกผัก ปลูกผัก กินเอง ต้องลงมือทำก่อน ลองผิดลองถูกเนาะ แล้วค่อยมาดูผลลัพธ์ว่า มันโอเคไหม จริงๆผัก ผักพวกกินได้มันก็สวยเหมือนกันนะ คือแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นผักที่แบบ ปลูกไว้ประดับอย่างเดียวอะ่ะ เออ เอามา mix mix ในสวนเราได้ เออเนี่ยสวยนะเนี่ย ใส่กระถางแล้วสวยเลย นี่เพิ่ง เพิ่งมาก็ ปักชำเลยจ้า ลองดูจ้า ก็ไม่รู้หรอก รอดไม่รอด ทุกอย่างก็คือ ปักชำได้หมดเลย เขาบอกว่ากระพงกะเพราอะไรพวกนี้ก็ปักชำได้ จิงจูฉ่ายนี่ก็ปักชำได้ ก็คือ มันก็เหมือน เหมือนต้นนั้นเนาะ ต้น พรมญี่ปุ่นอะเราอะ เอามาปักชำอะแบบมันขึ้นเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวเอง มันง่ายขนาดนั้นอะ ถ้าดินดีน้ำดีอะไรอย่างเงี้ย มันยาวอย่างเดียวเลยไอ้ต้นพยับหมอก แต่ดอกไม่ออกเลยจ้ะ งาม งามแต่ใบ ก็งงตรงนี้ ร้อย ดูสิเรียบร้อยทุกคน แล้วเดี๋ยวก็ รดน้ำซะหน่อย จบ นี่คือแปลงผักสวนครัวเล็กๆของเรา นี่ กะเพรา ผักขยง แล้วผักขยงแบบลองปักชำไว้ นี่ อะไรนะ ยี่หร่า อันนี้จิงจูฉ่าย อันนี้ อันนี้ได้มาสักพักแล้ว อะไรนะสะระแหน่ อันนี้พริก เดี๋ยวจะมีเพิ่ม ค่อยๆงอกไปเรื่อยๆ อืม